เรื่องบ้านบ้าน
ดีอ่ะเพื่อนเป้เว้ยเฮ้ยเขาอยากจะขายบ้านมันมีมีวิธีไหนแนะนำเขาบ้าง
อ่า มันมีแค่นี้แหละอืม
เออเฮ้ยเหี้ยมึงก็มึงไม่ขายเองมึงก็ฝากเขาขายจบจบไป
เออข้อดีของมันคือมันประหยัด
อืม อืม
มันประหยัดมันไม่มีมันไม่มีค่าคอมมิชชั่น
เฮ้ยถ้าฝั่งนู้นเขาบอกว่าผมเขาขอดูวันจันทร์อังคารอ่ะซึ่งถ้าผมติดงาน
อ่า ใช่
หรือไม่สะดวกไปอ่ะมันเท่ากับว่าเสียโอกาสไปเลยเหมือนกันเนาะ
ก็ ก็เสียโอกาสไป ใช่
เรื่องบ้านบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ
เรื่องบ้านบ้าน
เรื่องบ้านบ้าน
รายการที่จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องอสังหาแบบง่ายๆในสไตล์บ้านๆนะครับครับ
พอดีอ่ะเพื่อนเป้เว้ยเฮ้ยเขาอยากจะขายบ้านมันมีมีวิธีไหนแนะนำเขาบ้างงั้นถามแอนดีกว่าว่าวิธีการขายบ้านมือสองเนี่ยแม่งมีวิธีอะไรบ้างวะ
อ่า หลักๆเลยมันก็มีแค่สองอย่างนะเป้คือขายเองกับฝากขายเนาะ
เออเอาจริงๆนะเราก็บอกเขาไปอย่างนั้นแหละว่า
อืมมัน มันมันมีแค่นี้แหละอืม
เออเฮ้ยเหี้ยมึงก็มึงไม่ขายเองมึงก็ฝากเขาขายจบจบไป
เออ
อืมงั้นแอนช่วยอธิบายให้หน่อยว่ามันมีวิธีการหรือข้อดีข้อเสียหรือว่าขั้นตอนยังไงบ้างช่วยเล่าให้ฟังหน่อยละ
อ่า ได้ครับ
เรื่องบ้านบ้าน
ข้อดีของการขายเองคืออะไรคือหนึ่งคือมันง่าย
อืม
มันง่ายยังไงคือสมมติว่าวันนี้เป้ถ่ายรูปบ้านเสร็จปุ๊บ เป้ก็ไปโพสต์ได้เลยใน Facebook Marketplace เว็บไซต์อะไรต่างๆเดี๋ยวนี้มันมีให้เราเยอะมากเลยข้อดีของมันคือมันประหยัด
อืม โอ้ จริง อืม
มันประหยัดมันไม่มีมันไม่มีค่าคอมมิชชั่นเราไม่ต้องไปจ้างพวกตัวแทนขายหรืออะไรก็ตามคือ
อืม อืม ขายเองจบเองได้เงินเต็มเต็ม
ใช่ขายเองจบเองแต่ถามว่ามันมีข้อเสียอะไรไหมมันก็คือ ข้อที่หนึ่งคือมันเสียเวลา
อืม
ใช่ไหม
เสียเวลายังไงวะพี่อัน
ที่ลูกค้าผมอ่ะเจอกันบ่อยๆก็คือ บ้านอ่ะมีคนสนใจเยอะมากเลยโทรมาหาวันหนึ่งสิบยี่สิบสาย
อืม โอ้
ใช่แล้วเขาก็ต้องตอบคำถามเดิมๆอ่ะเออ
อืมอืมอืม
บ้านกี่ตารางเมตรกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำคือ
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
จะพูดอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาลูกค้าที่โทรที่โทรมาถามก็ไม่ใช่ว่าจบง่ายๆนึกออกใช่ไหม
เออ อืมอืม
บางทีเขาอาจจะแค่โทรมาดูโทรมาเช็คหรืออะไรก็ตามมันจะมีหลายรูปแบบอะเนาะ
อืม อืม อืม
อืม
แล้วมันรวมถึงอย่างนี้นะพอพอพอแอนพูดถึงเรื่องเสียเวลาเราก็นึกถึงต่อว่า เออถ้าเกิดลูกค้าโทรมาสิบยี่สิบสายอะเกิดการนัดกันไปดูบ้านอย่างเงี้ย
อ่า
ผมอะก็ต้องไปนัดลูกค้าไปดูที่บ้านใช่ป่ะซึ่งบางทีแม่งอาจจะเจอเหตุการณ์ว่าแบบไม่มาตามนัดก็ม
ใช่ครับ อ่าก็มี
ี มาช้าไปบ้างเงี้ยกลายเป็นว่าผมก็ต้องไปนัดวันเสาร์อาทิตย์หรือแบบเฮ้ยถ้าฝั่งนู้นเขาบอกว่าผมเขาขอดูวันจันทร์อังคารอะซึ่งถ้าผมติดงาน
อ่า อ่า ใช่
หรือไม่สะดวกไปอ่ะมันเท่ากับว่าเสียโอกาสไปเลยเหมือนกันเนาะ
ก็ ก็เสียโอกาสไป ใช่แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือคู่แข่ง เยอะ
อืม
ก็คืออย่างสมมุติว่าวันเนี้ยเป้โพสต์ขายในเว็บไซต์ขายฟรีสักเว็บหนึ่งเนาะเป้ถ่ายรูปเสร็จโพสต์ขายทุกอย่างแคปชั่นทุกอย่างครบอีกหนึ่งชั่วโมงเป้มาดูหาโพสต์ตัวเองไม่เจอนะ
ครับ อืม อืมเพราะว่าอะไร
ใช่ไหม เพราะว่ามันถูก run ไปอยู่ข้างหลังแล้วอืม
ใช่เพราะว่าพอมันง่ายอะพอมันง่ายใครๆเขาก็โพสต์กัน
ใครก็ใครใครเขาก็โพสต์กันอืม
อ่าซึ่งมันก็แน่นอนแหละเนาะ ต้องคอยหมั่นมาเช็คหมั่นมาดูมันเรื่อย
ใช่ไหม ใช่แล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ๆอืม
อืม
เอ้ยอีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ
บางทีอ่ะพอเราโพสต์ไปแล้วอย่างผมอะโพสต์ขายรองเท้าขายนาฬิกาอะไรเงี้ย
อ่า
บางทีเราโพสต์ไปแล้วเราก็ชอบเราก็หมั่นมาดูนะแต่พอเราเห็นว่ามันไม่มีใครมาเม้นเลยหรือไม่มีใครมากดไลค์หรือมากด
อ่า ถูกใจหรืออะไรก็ตาม
อะไรเงี้ยนอยเหมือนกันนะมันเหมือนว่า
อ๋อ
สินค้าเราแม่งดูแล้วแบบ
อ่า
ไม่มีใครสนใจอะไรเงี้ยเออเอออาจอาจแอบนอยไปนิดนึงเหมือนกัน
ใช่ขาดความมั่นใจ <laughs> อ่าครับผม
อืม
แล้วก็อีกอันนึงคือมันจะค่อนข้างยุ่งยาก สมมติว่าวันนี้เป้ขายบ้านได้เอาแบบ
อ่าฮะ
นัดลูกค้าสิบคนยี่สิบคน แล้วก็เฮ้ยมีลูกค้าคนหนึ่งก็แบบว่าเฮ้ยพี่เอาพี่จองเลยวันนี้พี่วางเงินจองเลย
อืม
แต่พี่ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่าใช่ไหม
โอเคมันอาจอาจจะรู้เบื้องต้นนิดๆหน่อย
อ่าเราอาจจะรู้เบื้องต้นแต่ถามว่าเรื่องแบงก์อ่ะ เรื่องวันโอนอ่ะ ค่าโอนค่าอะไรของเราเนี่ยจะ
ๆค่าภาษีค่าที่ต้องจ่ายเนี่ย
ใช
เอาจ่ริงก็ไม่รู้ลึกนะ
อ่าใช่ไหมทีเนี้ยพอสมมุติว่า
อืมอืม
เราเตรียมเอกสารทุกอย่างเสร็จสรรพลูกค้าวางเงินจอง ปฏิเสธลูกค้าคนที่เหลือไปหมดละ
อืม
กู้ไม่ผ่านเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เช็คเอกสารเขาตั้งแต่แรก หนึ่งคือเราไม่ได้มีประสบการณ์ไง
ซึ่งอันเนี้ย ในมุมในมุมถ้าซื้อขายกันเองอ่ะ
ครับ
เจ้าเอ่อคนขายเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ต้องเช็คเอกสารให้กับคนซื้อถูกป่ะคนซื้อต้องเช็คเอง
ใช่ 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 ทีเนี้ยถ้าเราซื้อขายเงินสดก็ไม่มีปัญหาไง
อืม อืม
เออแต่ถ้าเกิดว่าดีคืนดีเอ้ยลูกค้าอยากกู้แบงก์ว่ะนู่นนี่นี่นั่นว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมซึ่งส่วนใหญ่ก็กู้กันทั้งนั้นแหละครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะพอกู้ไม่ผ่านแล้วอะ
เสียโอกาส
มัน dead air พอสมควรนะคือเราเองอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะไปช่วยให้เขากู้ยังไงให้ผ่านเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่เราจะทำยังไงต่อที่สำคัญคือสมมุติว่าลูกค้ากู้ไม่ผ่านแล้วมันจะเสียโอกาสของลูกค้าคนต่างๆที่ผ่านมาด้วย
อืม ซึ่งแปลว่าไอ้ไอ้ห่าคนที่มั่งมารอคิวจะซื้อเนี่ยกูปฏิเสธไปแล้ว
เออ ใช่ไอ้ยี่กูปฏิเสธคนไปสิบคนเพื่อที่จะรับเงินจองมึงอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วกู้ไม่ผ่านแล้วยังไงทีเนี้ยเราก็ต้องกลับมาขายใหม่เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่
อืม อืมอืม อืม อ่าโอเคโพสต์ขายบ้านเองเนี่ยขายไม่ยากหรอกขายง่ายไปโพสต์ไปโพสต์ก็ขายได้แล้ว
ขายไม่ยาก คือ ใช่ไปโพสต์ก็ได้ขายแล้ว
แต่ว่าไอ้ขั้นตอนระหว่างทางที่มันจะไปจบการขายเนี่ย
อืม
ค่อนข้างจะยุ่งยากพอสมควรแต่ว่า
ใช่
ถ้าทุกคนทำได้หรือว่าทุกคนมีเวลาทำเนี่ย
ก็
ก็ก็ดี
ไม่มีปัญหา
ก็นั่นคือเรื่องดี
อืมใช่ก็คือถือว่าข้อดีก็คือสามารถทำได้เองคือจริงๆถามว่าทำได้ไหมทำได้
อืม อืมทำได้
ไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้เลยมันทำได้แต่
อืม
มันอาจจะต้องมีเวลานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ก็ว่ากันตามที่เราพูดกันไปเนาะ
อืมใช่ก็สมเหตุสมผลไป
โอเคเข้าใจแล้วพี่อันนี้มา
เรื่องบ้านบ้าน
ก็เมื่อกี้อะที่บอกไปก็คือสำหรับเป้ขายเองก็มันจะมีปัญหาอย่างที่บอกนั่นแหละส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ที่ลูกค้าเจอแต่ถ้ามีปัญหามากกว่านี้ก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์มา
อืม อืม อืมอืม อ่าโอเค
เดี๋ยวเผื่อตอบได้เราก็จะตอบให้ละกันเนาะแล้วก็เรามาพูดถึงอีกอันหนึ่งคือการฝากขาย
ครับ อืม
การฝากขายคือฝากใครขายบ้าง หนึ่งฝากเพื่อนคนใกล้ตัวคนรู้จัก
อันนี้แน่นอน
basic standard
ใช่เมื่อเราขายเองแล้วอ่ะเราก็จะไปสะกิดบอกเพื่อนเฮ้ยกูมีบ้านนี้ขายนะช่วยช่วยโปรโมทหน่อยช่วยเออช่วยนี่หน่อยอ่า
อ่า ให้กู มีใครอยากได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมข้อดีของของการฝากเพื่อนขายก็เหมือนกันก็คือมันมันประหยัด
อืม
ก็คือเราไม่ต้องมีค่าคอมมิชชั่นไม่เสียค่าคอมมิชชั่นแต่มันอาจจะต้องมีค่าน้ำร้อนน้ำชาให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
อ่า คืออย่าไปเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นเลยนะเรียกเขาว่าสินน้ำใจ
อ่าสินน้ำใจนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไอรีเจนซี่หกขวดอะไรก็ว่าไปอืม
เออ เออ เออว่ากันไป อืมหรืออาจจะเป็นเงินเป็นทองก็ว่ากันไป
ใช่ ก็คืออยู่ที่แล้วแต่ตกลงกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะปะมันก็จะมีปัญหาคือสมมุติว่าเป้ฝากเพื่อนขายเพื่อนเป้เขาก็จะไม่ได้แบบโอเคกูรับรู้แล้วก็กู
อืม อืม เออจริง
มันไม่สม่ำเสมออ่ะ
ใช่ใช่จริงๆผมว่าหลายๆคนก็คงเคยเจออะ
อืม
คือเฮ้ยจะฝากขายอันนี้หน่อยอ่ะเต็มที่อ่ะมันก็บอกเฮ้ยกูรับรู้นะเดี๋ยวกูช่วยโพสต์ช่วย
อ่า
repost ช่วยแชร์ให้ก็ได้แต่ว่า
อ่า หนึ่งครั้งถ้วน
แล้วแล้วมันก็จบไป แล้ว
ใช่ไหม
แล้วมันก็จบไปใช่เออ
ใช่หนึ่งครั้งถ้วน
เออ
แล้วก็สมมุติว่าอ่ะสมมุติว่าหนึ่งครั้งถ้วนของเขาเนี่ยโชคดีมากๆเลยมีญาติเขามีใครก็ตามอ่ะสนใจสุดท้ายก็จะโทรหาเป้อยู่ดี
อืม สุดท้ายผมจะต้องกลับไปขบวนการ
ขายเองอยู่ดี
รับโทรศัพท์เองนัดแนะเอง
ใช่ขายเองทุกอย่างเองหมดเลย
พาไปดูบ้านพาไปอะไรก็แล้วแต่เอง
อ่าเหมือนเดิม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
<laughs> เหมือนเดิมก็คือมันก็จะวนกลับไปที่ขายเองสมมติว่าแบบโป๊ะปะขายได้ขึ้นมา
ใช่ อืม
ไอ้เพื่อนคนเนี้ยมันก็จะกลับมาหาเราเฮ้ย
อ๋อ
ดีเจนซี่หกขวดกูล่ะ
คอมมิชชั่นอ๋อจริงจริงๆไม่จะเจออย่างนั้นจริงๆไม่จะมาโผล่วันที่
ใช่ไหม วันที่ขายเออแต่สุดท้ายละแต่สุดเอ้ยเชี่ยกูขายเองหมดเลยนะเว้ย
มึงจะมารับเงินนั่นแหละอ่า อืม
นึกออกใช่ไหมอืม
ใช่เออนะ ไอหาตอนที่กูจะขายมึงไปอยู่ไหนมาแล้วตอนรับเงินจะมาเอา
เออก็คือ อ่ะก็กูให้เบอร์ไปแล้วไง
อืม
อ่าโอเคก็ก็ประมาณนี้แหละครับถ้าถ้าปัญหาของการจะฝากฝากขายก็คือฝากคนสนิทขายเนาะ
อืม
อืมก็จะเจอปัญหากันประมาณนี้
เรื่องบ้านบ้าน
แล้วก็ฝากขายอีกอันนึงคือ
อืม
การฝากตัวแทนขาย
ฝากตัวแทนขายอันนี้ในที่เนี้ยคือพวก
เอเจนซี่ใช่บริษัทที่รับฝากขายหรืออะไรก็ตามตัวแทนต่างๆนานา
เอเจนซี่ใช่ไหม โหอย่างเงี้ยพอพูดว่าเป็นเอเจนซี่อ่ะสิ่งแรกที่แวบมาเลยนะผมก็คิดว่าแม่งต้องมีค่าคอมมิชชั่นอ่ะหรือ
อืม ครับ อ่า
ข้อผูกมัดบางอย่างอ่ะ
อ่าใช่ครับผมใช่คือพอเราฝากตัวแทนขายอ่ะมันอ่ะแน่นอนอยู่แล้วล่ะมันต้องมีค่าคอมมิชชั่นให้
อืมใช่ไหม อืม
แต่ถามว่ามันเป็นการเสียค่าคอมโดยเปล่าประโยชน์ไหมผมว่าบางทีมันมันเหมือนค่าจ้างมากกว่าเหมือนวันเนี้ยเป้ทำ organize
อืม
เป้จะจ้าง คนมาทำบูธก็มันก็เหมือนมันเราทำเองไม่ได้อยู่แล้วไงเราทำเองอาจจะได้ไม่ดีเท่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อดีคือ
อืม อืม อืม
เอเจนซี่เหล่านี้เขาจะมีลูกค้าในมือ
อืม
ก็คือมีฐานลูกค้าอยู่แล้วอย่างสมมุติว่าวันนี้เป้โทรหาผมบอกว่า เฮ้ยแอนผมจะขายบ้านมารามอินทรา ห้าล้าน ผมมีฐานลูกค้าในมืออยู่แล้วผมจะรู้ว่าเฮ้ยบ้านห้าล้านอ่ะจะต้องไปให้ใคร
อ๋อ
อ่ามันเฮ้ยมีลูกค้าหาอยู่พอดีเลยว่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมบางทีมันอาจจะจบเลยก็ได้
ซึ่งแปลว่ามันก็จะตรง point ใช่ไหม
ใช่มันก็จะมี
เพราะว่าตอนที่ผมโพสต์ผมโพสต์เองขายอ่ะมันหวานอ่ะ
อ่ามันหวานใช่ครับ
มันหวานมันหวานไปหมดเลย
อืม
เออแต่ถ้าเกิดว่าให้เอเจนซี่ขายเนี่ยเขามีลูกค้าในมือ
อ่าเขาอาจจะมีลูกค้าในมืออยู่แล้วหรือถ้าไม่มี ก็เขาก็อาจจะหาลูกค้าให้เราได้แล้วก็ข้อดีอีกอันหนึ่งคือเอเจนซี่เหล่านี้เขาจะเขาถ้ามีประสบการณ์
อืม
เหมือนที่บอกไปถ้าเป้ขายเองอะนะเป้ต้องรับโทรศัพท์เนาะทีนี้เป้ไม่ต้องรับโทรศัพท์เลย
อืม
เขาเป็นคนรับโทรศัพท์ให้
พร้อมเขากับประเมินลูกค้าได้ด้วยนะว่า
อ่าใช่
ไอ้ที่โทรมาเนี่ยทั้งหมดวันเนี้ยหรือทั้งทั้งสัปดาห์เนี้ย มันมันมีโอกาสที่จะเป็นลูกค้าจริงๆหรือคนที่สนใจบ้านจริงๆอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์
อ่าอย่าง
ซึ่งถ้าเป็นเราอ่ะเรารับหมดเราคิดว่าทุกคนคือลูกค้าเราหมดเออ
<laughs> ใช่เราไม่รู้หรอก ใช่แต่ทีเนี้ยถ้าเราเป็นเอเจนซี่หรือเป็นอะไรก็ตามเราคุยเราจะรู้ละเอ้ยลูกค้าคนนี้ต้องการบ้านจริงๆไหมหรือแค่แบบถามด
อืม มันอาจูจะมีคำถามบางอย่างเนาะที่แบบว่าเออเฮ้ยเนี่ยน่าจะใช่แล้วด้วยประสบการณ์ของเขาอ่ะ
อ่า อ่าดูเฉยๆ
อืม
อ่าหรือว่าแค่แบบเฮ้ยสนใจจริงๆอ่าหรือพร้อมซื้ออะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม อ่า อ่าอ่า
คือตรงเนี้ยมันก็มันก็อยู่ที่ประสบการณ์ของเอเจนซี่แต่ละที่แล้วกันเนาะ
จริง
แล้วก็ อีกอันหนึ่งคือสะดวก ถ้าสมมติว่าวันนี้เราเราไปฝากเอเจนซี่ขายอะมันก็สะดวกเรื่องอะไรเรื่องเรื่องที่เป็นเอกสาร
อืม อืม
เรื่องการโอนเรื่องแบงก์เรื่องอะไรก็ตามที่ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้
รวมถึงเรื่องของการนัดหมายไปดูบ้านด้วย
ใช่เรื่องของการนัดหมายไปดูบ้านเป้ไม่ต้องนัดสิบคนพร้อมกัน
อืม
เนี่ยทางเนี้ยเขาจะรู้ว่าเอ้ยคนเนี้ยอยากดูเพื่อสนใจซื้อหรืออยากดูแค่ขอดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
โอ้อันเนี้ยอันเนี้ยผมว่าดีเลยอ่ะบางทีเรา
ใช่
เราไม่รู้เรื่องหรอก เรื่องเอกสารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ควรจะปล่อยให้คนที่เขารู้เรื่องเป็นคนบริหารจัดการไป
อืม อืม ใช่ ใครบอกว่าเงินซื้อเวลาไม่ได้นี่ไง
เออ เออใช่ใช่ใช่เอาพูดอย่างนี้ก็เห็นภาพนะพี่
<laughs> ใช่ไหมเออแล้วก็ ข้อดีอีกอันหนึ่งคือเขามีความต่อเนื่องในการทำ marketing
อืม
ก็เหมือนที่บอกว่าสมมติว่าเป้ไปขายเอง โพสต์เป้หนึ่งชั่วโมงไปอยู่หน้าสิบแต่ว่าของของเอเจนซี่ที่ดีอ่ะ
อืม อืม
เขาก็จะแบบมีการสมมุติว่าเป้เปิดเปิดในเว็บไซต์ขายฟรีอ่ะมันจะมีมันจะมีหน้าแรกอ่ะที่เขาจะเขียนข้างล่างว่าเอ้ยมีรับโฆษณาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อืมส่วนใหญ่จะเป็นของเอเจนต์ทั้งนั้นเลยนะ
อ่าก็คือเอเจนซี่เขาก็จะพยายามซื้อโฆษณาหรือว่าโปรโมท
ใช่ โปรโมทให้เราอืม
ให้เราอืม
ก็คือถามว่ามัน
หรือทำทุกวิถีทางให้โพสต์ของเขาของเขาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ทุกคนเห็นหมด
ให้มันขายได้ อ่าใช่แล้วก็ทำทุกวิถีทางให้บ้านเราขายได้อืม
อืม อืมเพราะสุดท้ายแล้วเอาจริงๆนะมันก็จะย้อนกลับไปหาตัวเอเจนซี่เหมือนกันแหละคือเขาก็จะได้ค่าคอม
ใช่เขาก็จะได้ค่าจ้างอืมใช่
win-win ทั้งสองฝั่ง และไอ้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยพี่ผมผมจ่ายตอนไหน
ครับ ค่าคอมมิชชั่นจริงๆก็คือจ่ายตอนขายบ้านโอนเสร็จ
เอางั้นแปลว่าตลอดทางอ่ะไอ้ที่เราพูดกันมาเนี่ยไม่ว่าเขาจะนัดไปดูบ้านหรือว่าเขาจะอะไรก็แล้วแต่ผมยังไม่เสียเงินอะไรเลยใช่ป่ะ
ใช่ อ่าใช่สมมุติว่านะสมมติว่าเป้ฝากผมขายบ้านผมทำ marketing ทุกอย่างลงโฆษณาทำนู่นทำนี่นัดหมายทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายหมดแล้วบ้านเป้เกิดขายไม่ได้
อืม
เท่ากับว่าผมทำทุกอย่างฟรีนะ
ซึ่งแปลว่าไอ้นั้นอ่ะทางเอเจนซี่อ่ะหรือทางแอนเองอ่ะก็รับผิดชอบส่วนนั้นไปถูกป่ะไม่ได้มาเก็บเงินทางผม
ใช่ เป้ใช่เป้ก็ไม่ต้องจ่าย
เอออันนั้นเท่ากับว่าเราก็ไม่เสียอะไรคือคือบางคนอ่ะเข้าใจว่าการไปไปให้เอเจนซี่หรือว่ามีตัวแทนขายเนี่ยเราต้องจ่ายเงินเขาก่อน
อืม ตัวแทนขายอืม อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะไม่จำเป็น
ใช่จริงๆไม่
ซึ่งจริงๆแล้วเราจะเสียเงินอันเนี้ยก็ต่อเมื่อบ้านเราขายได้
ต่อเมื่อบ้านเราขาย บ้านเราถูกขายได้ถูกขายได้ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่เหมือนที่เราคุยว่าขายเองคือเฮ้ยลูกค้าซื้อแล้ววางเงินจอง
อืม
สรุปกู้ไม่ผ่าน
อืม
กู้ไม่ผ่านเราก็ไม่ต้องเสียเงิน
อืม
ใช่ไหมทุกอย่างมันคือแบบ เนี่ยแหละเงินซื้อเวลาได้เชื่อผมดิ
เอาอย่างเงี้ยพระบอกว่ามันก็สะดวกมันก็สะดวกสบายนะ
ใช่มันก็ได้ความสะดวกสบายของเราไป
เออ แต่โอเคแหละเข้าใจได้ว่า
อืม
เมื่อเมื่อเราให้ตัวแทนขายอะมันก็จะมีเรื่องของสัญญา
ใช่ใช่มันคือ
อืม
มันก็ต้องมีเรื่องของสัญญานิดๆหน่อยๆเพราะว่าถามว่า ลูกค้าก็กลัวเอเจนซี่เรื่องสัญญาถูกไหมกลัวมันจะผูกมัดกันแต่ถามว่าเอเจนซี่กลัวลูกค้ากว่านะเพราะว่าเกิดขายบ้านได้ทำงานฟรีไม่มีสัญญาลูกค้าไม่โอนค่าคอมให้
อืม อืมอืม ใช่ เพราะเพราะฉะนั้น
ก็เจ็บทั้งสองฝ่ายอืมต่างคนต่างกลัวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็คือ
เออเจ็บทั้งสองฝ่าย เพราะ
สัญญาเราก็ต้องอาจจะต้องดูเอเจนซี่ที่ค่อนข้างจะแบบ
น่าเชื่อถือ
อ่าน่าเชื่อถือมีความน่าเชื่อถือนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม โอเคก็เข้าใจได้พี่เพราะบางที่การทำสัญญาเนี่ยมันก็คือข้อตกลงของทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนทำสัญญาเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดู
ใช ใช่ครับผม ก็ต้องดูเอกสารดี
เอกสารดีๆอ่านอ่านข้อกำหนด
ๆอืม
ข้อเงื่อนไขกันให้ให้ให้ชัดเจนนะครับบางทีคุยกันแป๊บๆเนี่ยมันคุยกันง่ายสำคัญในการอ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับอันนี้ฝากไว้
ใช่ ผมเสริมให้นิดนึงไอตัวไอตัวของสัญญาผมแนะนำให้ไปอ่านทุกข้อนะ
อืม
ต้องอ่านทุกข้อนะอย่าเหมือนแบบอย่าข้ามอ่ะ
อืม
เพราะมันสำคัญทุกตัวอักษรเลยอืม
อ๋อโอเคอันนั้นฝากไว้นะครับอันนี้เป็นคำเตือนเป็นคำเตือนเลย
ใช่ครับผม
เออ
<laughs> เป็นคำแนะนำดีกว่าเรียกว่าคำแนะนำ
อ่า
เรื่องบ้านบ้าน
ขายบ้านแม่งไม่ยากเลยนะ
ไม่ยากจริงๆไม่ยากเลย
สองทางเลือกเองไม่ขายเองก็ฝากขาย
อืม ไม่ขายเองก็ฝากขายแต่ก็ถ้าสมมุติว่าเป้จะขายบ้านลองขายเองดูก่อนก็ได้
อืม อืม
ทำยังไงให้ขายบ้านได้
อืม
ย้อนกลับไปดู อี พี ที่แล้ว
อืม
ใช่ไหมถ้าเราวิเคราะห์ทุกอย่างจบปุ๊บ มันก็อาจจะขายได้ด้วยด้วยตัวเองไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิม
อืมก็อีพีนี้ก็ครบถ้วน
ใช่ครับผม
ซึ่งอันนี้ผมได้คำตอบแล้วเดี๋ยวผมว่าผมจะลองขายเองก่อน
ไม่ลองขายเองดูก่อนก็ได้หรือถ้ามันเสียเวลาก็ฝากขายเถอะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าลองขายเองดูก่อนเนาะ อืม
อืมก็ได้
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ว่าเดี๋ยวผมว่าจะลองลองขายเองดูก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเห็นผลไหมถ้าไม่เห็นผลก็จะไปฝากเอเจนซี่ขาย
<laughs> ได้ครับผม
โอเคงั้นก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบและเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะครับฝากกดแชร์กดไลค์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะ
กรุงกริงกรุงกริง
เวลามันมีคลิปใหม่ๆก็จะได้เห็นกันอยู่ตลอดเวลานะครับผม
ได้ครับผม
งั้นวันนี้เราสองคนไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เรื่องบ้านบ้าน
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดู อี พี นี้จบแล้วนะครับ
ประสบปัญหาแบบเดียวกันก็คือผ่อนบ้านไม่ไหวแล้วก็คืออยากจะปล่อยขายหรืออยากปลดภาระตรงนี้
ยังไงติดต่อมาที่เพจได้นะครับเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะครับที่จะช่วยโปรโมทช่วยโพสต์รูป ช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะก็ติดต่อกันมาได้นะครับในคอมเมนต์ก็ได้นะครับหรือว่าจะใน
ใช่
Facebook นะครับเพจเรื่องบ้านๆหรือว่าเพจคู่ซ่าชาแนลเนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเรายินดีที่จะลงให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ได้ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับผม
ในกรณีที่ขายได้เราก็ไม่เอาค่าคอมมิชชั่นใดๆเลยนะครับถือว่าช่วยเหลือกันในส่วนนี้
ใช่ครับถือว่า ช่วยเหลือกันในช่วงนี้เนาะไม่แน่บ้านของเพื่อนๆอาจจะไปดูไปถูกใจลูกค้าของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะปล่อยขายได้เร็วภายในเดือนนึงอะไรก็เป็นไปได้ก็เพียงส่งรายละเอียดมา เผื่อเราจะเป็นทางเลือกหนึ่ง ในการช่วยเหลือเพื่อนๆในสถานการณ์แบบนี้นะครับ
ได้เลยครับผมส่งกันมาเยอะๆนะครับ
Please.